ก็ไม่รู้
เด็กๆไม่ต้องหูดีนักหนาเลยเด็กแค่เดินมาเงียบๆเนี้ย
ผมฉันก็ได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงแล้วน่ะ
ใครพูดด้วยอ่ะ
ไม่ได้พูดเลยเหมือนกัน
เฮ้ย
มีเสียงใครมากันหรือ
ไม่รู้นะคะผมฉันไม่ได้ยิน
ถ้าอย่างนั้น พ่อขอให้เป็นหน้าที่ของยี่หวาช่วยออกไปดูแทนพ่อหน่อยจะได้ไหมลูกว่าใครมากันที่หน้าวังหลวง
ก็ได้ไหมคะ
ดีมากลูก แหมประชาชนอร่อยกันเชียวนะ ก้มหน้าก้มตากันเชียว
ใครมาในรถกวนเวลานั่งสบายจริงๆเลยอ้าวโอ๊ยเป็นใครจะมาทำไมนะฮะ มาทำไมล่ะไปหา
เอาเหรอหนึ่งสองสามเอ้า
มาทำไมนะฮะมาทำไมไปทำไมนะไม่บอกว่าจะไม่ต้อนรับไม่อยากเจอเราจะบอกอะไรให้ในนี้นะพี่แฝดฉันอยู่ฉันก็ห่วงมากห่วงมากฉันไม่มีทางปล่อยให้เธอเข้าไปหรอกนะพี่คะ
ลูกลูก
เอาพูดต่อเพื่อน
ไม่พูดแล้ว
นึกว่ามันก็มันก็มาสนุกมันไม่ได้คะ
ลุงโจ้
โอ้โห ขอบคุณค่ะ ครับผม
มีใครจ๊ะ
เดี๋ยว โอเช่นกันครับขอบคุณ
มันแม่ โอ้ยลุงโจ้
โอ้โห
จ๋า
หน้าตาไม่น่ากินปาร์ตี้เลย
ครับ
ใครพูดอะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ เสียงอะไรล่ะลูก
เพื่อนจ้ะ
มีเพื่อน
เพื่อน เพื่อนเรียก
เพื่อนเรียกเอาอะไร
ขนม
อุ้ยเรามีเหมือนกันเลยลูก
เพื่อนหนูไอ้อ้วนนั่นน่ะ
เจเจต้องการเหรอ
ชีวิตหนูนะก่อนที่หนูจะกินได้ต้องให้เพื่อนๆพาเที่ยวไหลก่อน
อ๋อ เราจะเป็นจะต้องแบ่งกันกินกันเป็นทีมใช่ไหมลูก
ก็ดูเพื่อนหนูแต่ละคนที่นั่นน่ะ
เป็นยังไง
ก็มันกินของหนูหมดหนูก็เลยเหลือตัวเท่านี้
ขอบพระคุณนะครับ
อ้ายอ้ายทั้งคืน
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะครับขอบคุณครับ ระวังหน่อยนะแม่
ชีวิตนั่นน่ะ เอาขนมหวานจะกินไหม กินทุกอย่างเหมือนกัน
นี่เหลือไว้ให้บ้างนะ
ชีวิต กินทุกอย่างมันถึงอ้วนตุ๊ขนาดนั้นน่ะ
แม่
มาทำไมเนี่ยไม่ธุระอะไร
เอาธุระที่มีนะมันมีอยู่แล้วแต่ว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการคุยกับพระมึง
เออไม่คุยก็ได้ มาเลยนะคะเสร็จพ่อเสร็จแม่
ไม่คุยกับใครมา
มันเดินมากเลยนะคะมันเดินเข้ามาเองเนี่ยเห็นไหมน่ะ
อ๋อกูก็ได้อยู่แล้วแหละกูเดินมาเองได้นะหญิง
กูไม่ได้บอกหน้าด้านกูบอกมึงดื้อด้าน
ใจเย็นๆเจริญสุขเถิดลูก
แต่งตัวเป็นสลิมเลยอะ
คือทะเลาะกับเอ่อ
ไปเลย
พระแม่ครัวของพระเสด็จพ่อลูกอะ
ลูกสะใภ้ฉัน
ไม่ใช่ไม่ครัวลูก
รูปร่างมันเหมือนแม่ครัวตรงไหนบอกมาสิ
ก็นั่นน่ะทำหน้าทำหญิงมึงก็สวยเลยนะหญิง
เธอสวยอยู่เหมือนกัน
อืมแต่ คราวหลังเราไม่ต้องให้มันเต้นภารตะอินเดียแล้วนะ
ทำไมล่ะลูก
เข้าไปมันเหมือนคนตายทั้งเป็น
มันเป็นยังไง
จะตายไม่ได้เลยและพระเสด็จพ่อ
ลมมันคงจะดันใช่ไหมลูก
เออ
มันไม่ได้เป็นอะไรมันกินยาลดความอ้วนมาก
รู้ไปหมดเลยน้ำนั่นพระเสด็จแม่
ก็กินคู่กับมันไม่รู้ได้ไง
พระเสด็จพ่อ
ไม่น่าเล่าเธอสู้ไปเยอะเลย
แต่พี่ ปากดีนักนะ
พระเสด็จพ่อ หนูว่าไม่ใช่ว่าดำดง
เจริญสุขเถิดดาบงข้าพเจ้าเป็นสุวรรณยินดีที่ได้รู้จัก
จ้า
หนูมาตามหาใครจ้า
แฟ
อุ้ยไม่มีแฟนเลย
น
หน้าอย่างนี้เลยนะ
เขามาดีเขาไม่ได้มาร้าย
หน้าแบบนี้เนี่ยนะ
แฟนเขาชื่ออะไรลูก
มาสุเรีย
นี่แม่ไม่เคยเป็นอยู่นี่
ใจเย็น
ไม่เอาเลยลูกสะใภ้หน้าอย่างเงี้ย
ใจเย็นๆเธออย่าพูดเสียงดังได้หรือไม่
อย่าพูดเสียงดังใส่เลยนะจ๊ะไม่พูดเสียงดัง
ไม่พูดเสียงดังจะได้หรือไม่
ดูทำหน้าร้องเรียนไปฉันนะลูกอ่ะ
ใครเขาทำ หน้าตาออกจะน่ารักน่าสงสาร มีรอยยิ้มให้กับ เนี่ยมองกี่ทีก็มีรอยยิ้ม เธอเนี่ยคิดมาก มีสิ่งอ้าว
ใช่ พ่อเจอพ่อเลย
พอ วันนี้หนูเฮี้ยนมากนะลูก หนูมีสิ่งใดมายืนยันลูก
นี่จะ
แหวนประจำตัวของมัสวิน
แหวนตำรวจ
ข้าพเจ้าต้องรู้ความจริงให้ได้ทหาร
เรียกค่ะ
นำพาตัวองค์ราชบุตรมัสวินขึ้นเฝ้าบัดเดียวนี้
บอกตัวองค์มัสวิน
เอาเลย
เป็นอย่างไรบ้างมัสวิน มีความสุขดีหรือไม่ลูก
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
มัสวินคงจะมีความสุข
หน้ากู ไปดิ
เป็นอะไรเติ้ล
ไม่รู้วงกว้าง
นั่งดีๆจะได้หรือไม่
คิดว่านั่งเนี่ยกว้าง
อยู่ในความสงบ เดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูก
ได้แน่ ใครครับ
น้องโลด้วยลูก
เอาหนูผมด้วยเหรอครับ
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
มึงชื่อเพื่อนไหมล่ะอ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 ่ะโอเค
โทษโทษโทษทีตีเบอร์
ไปแม่งเลย
เชิญมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
ขอบคุณมากครับที่มีให้ โอ้จริงๆใส่ถุงเล็กก็ได้นะไม่ต้องถุงใหญ่
เติ้ล
โอ้โห
เออกูไม่ใช่ดำดงเฮ้ย กูไม่ได้แบ่งใครทั้งนั้นไม่ต้องพัดจะอะไรให้กูพัดจะอะไรเองได้
ลูกคงจะมีความสุขเสียจนลืมอะไรไปบางอย่าง มีหญิงสาวที่น่าสงสารมาตามหาคนรัก ดำดง
จ้ะ
พิจารณาทีสิลูก
ได้
ว่าบุรุษผู้นี้ใช่มัสวิน
ฉันจะดูให้
คนรักที่ดำดงตามหาหรือเปล่า ไอ้อะ
โอ๊ย
ออกไม่ได้แล้ว
โอ๊ย
ไปไปแล้ว
เฮ้ย
โอ๊ย
เอ้า
โอ๊ย
อะไร
มีคนผีอำผีอำผีอำ
ไม่มีผีอำหรอกลูก
หนีอำอะไรอ่ะ
เข้าไปยังออกไม่ได้เลยอ่ะ
หนีไม่ได้อำมึงอำตัวเอง
ดำรง เจ้าตามหาข้ามาทำไมเนี่ย
พี่นุ่น
ตามหาให้มาทำไมล่ะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้ พิซซ่า นั่นนี่เกเนี่ย
พิซซ่าที่ไหนล่ะ
นั่นนี่เกได้พิซซ่า
พิซซ่าแบบไหนลูก
ปลาที่ไหนใช่เหรอ
พิซซ่า
ไส้อะไร
หน้ามะพร้าว
เรียกถังแตก
บ้านกูเรียกพิซซ่า
อ๋อผู้ดีก็ว่าไป
นี่จ้ะ
เจ้าตามหาข้าทำไม
ตามหา เพื่อว่าก็ไปด้วยกันจ้ะ
จะกลับไปไหน
ทำ
ให้ข้าเนี่ยนะ
ใช่
ทำไมข้าต้องไปด้วย
ไปช่วยไง
ไปช่วยอะไร
ไปช่วยไงก็ไปช่วยให้ออกมาไง
เจ้าบอกว่าข้าคือคนรักของเจ้าอย่างนั้นเหรอ เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
โอเคจ้ะ
ฮะ
ไว้ ไว้ตำรวจไว้ เฮ้ยก็อยากตีเถอะวะ
การ อันนี้เรียกว่าลำเสืออะไรพงเคยดูเปล่า ทำได้หมดวันนี้ทำได้หมด เฮ้ย ลำยันลิ้นกูเลย ลำดีมากป๋าเอาข้าวเกรียบมาให้
เฮ้ยเขาบอกว่ากูชอบกินวะเนี่ย
ไม่มีใครบอกเขา
เขาโป่งเนี่ย ฮะ
เขานึกเอง
ใคร ใครเขาบอกกู
ไม่มีใครเขาบอกอ่ะมึงชอบกินไหมล่ะ
อืม
เข้ามาให้
เนี่ย
ไปอีกอันนึงเดี๋ยวไม่อิ่ม
โอ้โห กูเอาไปกูไม่เคยได้กินเลย นี่เขา แผ่นยังใหญ่อะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขอบคุณนะ
ดีแล้ว เป็นใหญ่ทีละร้อย
กูฝากไว้ถ้า แต่ถ้าจะนิดนึงมึงเป็นเรื่องกับกูแน่กูพูดฟังนะ มึงดูไว้รักษาทั้งชีวิตกูจะคุยกับผู้ชายก่อนเดียว
โอเคจ้ะ
ข้าขอดูแหวนใกล้ๆหน่อยได้ไหม
ได้ แหวนตำรวจแหวนตำรวจ
แหวนพวกนี้เป็นแหวนของข้าจริงๆด้วย
ใช่
แล้วเจ้าแหวนมาจากไหน
ก็วันที่ วันที่ตอนที่เราเจอกันตรงนั้น
ตรงไหน
ตรงนั้น
ข้าขอดูแหวนหน่อยได้ไหม
แหวนตำรวจแหวนตำรวจ
มันแหวนของข้าจริงๆด้วยดำดง
ใช่ถูกก็มันเป็นแหวนของเป็นแหวนของ ของข้าทำคนน้องพี่นาง
ฉันไม่ได้ให้เธอไว้นะ
ดำดง ดูขนมของลูกก่อน
ไอ้นั่น กูบอกมึงว่าไง
ให้รักษาเข้าชีวิต
อยู่ตรงหน้ามึงแท้ๆเนี่ยมึงดูให้กูไม่ได้ไงใช่ไหม
กูไม่ทำอะไรเลย
มันจะไม่ทำได้ไงมันอยู่ตรงหน้ามึงมันตรงหน้ามึงคนเขาก็เห็นทั่ว มึงอยากตายไหม
กูทำเหรอ
มึงรู้ไหมว่าข้าวโป่งอ่ะคนจะทำได้แผ่นใหญ่ขนาดนี้มันมันแค่ไหนมันลำบากแค่ไหนมึงทำกูแตกเลยนะ โอ้ยสองถึงเลยเนี่ย
กูขอโทษกูไม่รู้กูก็รออยู่ข้างหน้าใครทำเราจะรู้ไหมล่ะ
มึงทำให้มันเหมือนเดิมเลยนะ มึงทำให้มันเหมือนเดิมเลยนะ ถ้ามึงไม่เหมือนเดิมมึงเป็นเรื่องกูแน่ ไปเรียกว่าโอ้โหมาแผ่นใหญ่มากเลย
มันเป็นสิ่ง
แล้ววางตรงไหนเติ้งไอ้เติ้งทำแตกหมดเลย
มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อย่างไร ตา
ใช่ค่ะ
ทำอะไร
ต่อข้าวโป่ง
นะว่าไง
เดี๋ยวมีเรื่องกับดำดง
ต่อยังไง
ก็ พวกเล่นไปก็จะต่อไปเรื่อย
เงาให้มันเป็นแผ่นใหญ่เหมือนเดิมอย่างที่น้องเขาเอามาให้กูด้วย ทำไมกูจะถีบมึงให้กระเด็นไปด้วย
แต่ในก่อนนะดำดง คือว่าฉากนี้คุณแม่พิสมัยบอกว่า
ไม่จะ
ใครที่ไม่ใส่สีน้ำเงินหรือว่า สีฟ้าเนี่ยจะโดนหักค่าตัวหมดเลยนะ ไม่ดำรงคนเดียวเลยนะ
อันนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ต้องมากกว่านั้นลูก
มากกว่านั้น
มันต้องชัดเจนกว่านั้นไม่ฟ้าก็น้ำเงินลูก
อ้าวมึงไม่ใส่เหรอ
อืมไม่ได้ใส่
เอาเร็วๆหักตังไปเร็ว เร็วๆเดี๋ยวเขาตื่นขึ้นมา เล่นเอาเยอะมึงเนี่ย สีน้ำเงินก็ได้สีฟ้าก็ได้ ให้มันมีสีสีอ่ะให้มัน smooth smooth กันนะ ก็แปลกนะเกมมันก็เข้ากัน
นี่จ้ะ เมียวจ้ะ
ดำรง
จ้ะ
แล้วชุดใครมาใส่เนี่ย
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
มันใส่ได้ที่ไหนเล่า
กูบอก ได้พอดีเป๊ะไม่อึดอัดเลย
มันยกแขนไม่ขึ้นแล้วนะ
พูดว่าอะไรนะ พูดว่าอะไรนะ
มันได้เป๊ะไม่อึดอัดเลย
ยังไม่พ้นหัวไหล่กูเลยนะใส่ไป
แต่ได้อันนี้มันเป็นทีของการยืน ทีลิเกต้องมีถ้าใส่ชุดลิเก
เธอใส่ได้จริงเหรอ
ได้อะ
โอ้โห
เหมือนหนูเดินถือกระเป๋าช้อปปิ้งเลยลูก
ได้ใช่ลูก
แล้วแล้วถ้าเกิดมึงใส่อย่างนี้เวลาฉากต่อไปมึงรำมึงจะรำยังไง
อ้าว จริงไง
งงมากเลยพวกคุณเลย เอาขอเจ้าภาพขอวงสูงสูงหน่อย สูงสูง สูงสูงนี่สูงอีก อีกหน่อย อีก
เนี่ย พอ
ไหนๆใส่ชุดน้องเฟิร์สแล้วร้องก่อนน้องเฟิร์สไปเลย
โอ้ได้ ขอหวาน เสียงนี้ น้อยน้อย อาบนายนะโอ้เราไม่รักว่ะ
รำน้องเฟิร์สรำด้วย
หนูขอ วันทา ทุกท่าน
อืมทั้งตัวเลยพวกคุณ
ช่วยสงสาร โปรดสงสาร ช่วยผลักดัน หนูด้วย พระเอกตัวน้อยป้อนบารมี ขอให้ เอฟ ซี เพียงคู่
ร่ำรวย
ร่ำรวยถูก ร่ำรวย
เธอใส่อย่างนี้จริงเหรอ
ใส่อย่างนี้มันจะสบายดิ สีมันจะได้เหมือนกัน
อ่ะโอเคแต่ว่าแหวนวงนี้ข้าไม่ได้มอบให้เจ้าไว้นะดำดง
จริง
ข้ามอบให้หญิงคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าอินทิรา เขาคือคนรักของข้า
ใช่
และในชาตินี้ผู้หญิงที่ข้าจะรักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
มัน
นั่นคืออินทิราไม่ใช่เจ้าดำดงจำไว้
เดี๋ยวกูเอาไปต่อข้างในได้แล้วเดี๋ยวกูออกมาให้
ก็ให้หมดเลยนะ เออเอาขึ้นไปคืนน้องไว้นะเออ เอาขึ้นไปคืนน้องให้ไว้โอเค โอ้ โอ้โหไปกันหมดแล้วก็
โลกเราก็แบบนี้นะลูก คนเรานะเลือกเกิดไม่ได้ เลือกที่จะเป็นคนสวย เลือกที่จะเป็นคนรวย ทุกคนเลือกไม่ได้ แต่ทุกคนเลือกที่จะเป็นคนดีได้ ด้วยความคิดที่ดี ด้วยจิตใต้สำนึกที่ดี วันนี้ประจักษ์แก่สายตา ว่าดำดงคนนี้ ไม่มีพิษไม่มีภัย มีแต่ความเสียสละ ส่งความสุขถึงทุกคน ไม่มีแม้แต่ความเหน็ดเหนื่อย ไม่มีปริปากบอก หนำซ้ำ เวลาคนที่หนูห่วงคนที่หนูรักมีปัญหา หนูก็พร้อม ที่จะออกรับแทนทุกทุกปัญหาด้วยซ้ำไป นี่แหละ คือความดี นี่แหละ คือความสง่างามในตัวของดำดง หนูรู้ไหมลูก ก่อนหน้านี้ ไม่มีใคร ที่จะรู้จักทีมงานบ้านบารมี จวบจนวันนี้ นับตั้งแต่วันแรก ดำดงเปรียบเสมือนกามเทพ ทำให้ทุกคนได้รักพวกเรา เปลี่ยนจากคนแปลกหน้า มาเป็นคนรู้จัก จนกลายมาเป็นคนรักและเป็นคนสำคัญของทุกคน เดี๋ยวเปรียบเสมือนเพชรที่มีค่าที่สุด ที่ทีมงานบ้านบารมี มีไว้ครอบครอง มานี่ลูก วันนี้ทุกที่ที่เราย่างก้าว จะเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุข ไม่ว่าดำดงจะบุกน้ำหรือลุยไฟ พวกเราจะเดินทางตามดำดงไป ไม่ว่าหนูจะมีความทุกข์จนร้องไห้ พวกเราจะร้องไปกับหนู วันใดหนูมีความสุข เอฟ ซี ทางบ้านและหน้าเวทีทั่วประเทศไทย จะโอบกอดดำดงทั้งทีมงานด้วยความสุขลูก สิ่งมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นกับทีมงานบ้านบารมี ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ถ้าหากว่าทุกคนได้มาสัมผัส แล้วจะรักพวกเราบ้านบารมีครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจพระเอกกฤษดาหน่อยครับ แล้วจัดแจงแต่งกายเอ่ยพาย ชุม พล แล้วจัดแจง แต่งกาย เอ่ยพรายชุมพล ปลอมตน เป็นมอนใหม่ ดูคมสัง เอ่ยเอ่ยโอ ละลายโอ ละลายหน่อยเอ่ยเอ่ย เอ่ย นุ่งผ้า ตามากรุง ของรามัน นุ่งผ้า ตามากรุง เอ่ยของรามันใส่เสื้อลงยัน ยอมความงายเอ้ยโอ ละลายโอ ละลายหน่อยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ท่านผู้ชมเตรียมรางวัลไว้ได้เลยนะครับ ขอผูก ประเจียน ของอาจารย์ ขอผูก ประเจียน ของอาจารย์ องอาจเสกพง ลงพัด นายเอ้ยโอ ละนายโอ ละนายน้องเอ้ย เอ้ย ขาดตะกรุดทอนทอง ของบิดา ขาดตะกรุด ทอนทอง ของบิดา ผู้พาสีชลิน ริมกริบทองเอ้ยเอ้ยโอ ละนายโอ ละนายน้องเอ้ย ถือหอก สัตโลหะ ชนะชัย ถือหอก สัตโลหะ ชนะชัย เหมือนสลิง มอนใบ ดูไว้วงเอ้ยเอ้ยโอ ละนายโอ ละนายน้องเอ้ย เอ้ยเอ้ย คุณแผนขี่ สีหมอก เออเออเอยออกลำพอง แผนขี่ สีหมอก เออเออออกลำพอง ชุมพลขึ้น เกลียวพยอง นำโย ธา เอ้ยโอ ละนายโอ ละนายหน่อยเออ เออเออ เมื่อพลายชุมพลนะครับ ได้นำม้าสีหมอก ขึ้นออกเกลียวพยองขอเสียงปรบมือสักนิดหนึ่งครับ โอ้โห ที่ยืนดูเราไม่คิดสตังค์นะครับแต่เตรียมรางวัลไว้ได้เลย เฮ้ย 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 อ่าไม่หาแล้วไปใกล้ๆแล้ว เตรียมรางวัลไว้นะครับแม่ จะให้รางวัลไม่ต้องมากครับคนละพันสองพันก็พอ นี่ อันนี้พลายชุมพลนะครับไม่ใช่มัสวินนะนี่ม้าสีหมอก นี่ เฮ้ยจะ เดี๋ยวจัดม้าตะลุงให้เลยครับ จัดให้ครับขอมาแล้วจัดให้ครับท่านลุง ชะเฮ้ จำไว้นะครับนี่นะครับคือพระเอกโอป้า จะเฮ้เฮ้เฮ้ ปรบมือสักครั้งได้ไหมครับ